นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ เราทำบุญให้ วันเกิดของ เจ๊ของเราด้วยนะคะ เจ๊ดารา เจ๊ตารานะคะ แล้วก็ทำบุญให้กับ คุณภักดีสุทธิกุลนะคะ ซึ่ง เป็นพี่สาวของดอกเตอร์กาญจนา แล้วก็เคยอยู่กับเรา เคยมาพักที่วัดเรานานถึง แปด เดือนในช่วงที่ไม่สบาย ตอนนี้ต้องบอกว่า เราพร้อมกัน ตั้งใจส่งวิญญาณของเธอให้ไปสู่สุคติ เพราะว่าในช่วงที่มีชีวิตอยู่นะ เขาก็ได้ช่วยเหลือ งานของวัดโดยการที่ช่วยทำ บัญชีของมูลนิธินะคะ แล้วก็สอง สองปีหลังเนี่ย เขาจะดูแลบัญชีของหลวงแม่ แล้วก็มันมีบัญชีที่มันเป็นเงินฝากแล้วเขาคิดดอกเบี้ยเรา ซึ่งสามารถที่จะเรียกคืนได้ คุณภักดีก็มาจัดการให้ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะเราไม่รู้ เราไม่ได้ เราไม่ได้เรียกคืนส่วนนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณ แล้วหลวงแม่ก็แน่ใจว่า เนื่องจากช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย เขาเป็นคนที่ ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ความถูกต้อง ก็คิดว่าเขาน่าจะไปสบาย เขาน่าจะไปสบาย เพราะว่าส่วนที่เป็นทุกข์น่ะ ก็คือสังขาร สังขารร่างกายนี้ที่มัน เต็มไปด้วยโรคโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เมื่อเขาเป็นอิสระจากสังขาร เขาก็พ้นทุกข์ไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าทุกข์อันเนื่องจากการเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะยังคงอยู่ อันนั้นแต่ละคนก็ต้องไปทำเอาเองนะคะ เมื่อวานนี้เราไป เราไปที่ อนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มันมีช็อตหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่ากัน ก็คือ บทบาทของพระสงฆ์ บทบาทของพระสงฆ์ที่มีต่อหลังจากกระทำยุทธหัตถี หลังจากกระทำยุทธหัตถีเนี่ย เมื่อกลับมา สมเด็จพระนเรศวรก็ต้องการลงโทษทหารที่ตามเสด็จไม่ทัน เราจำได้นะคะว่าท่านตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมของ ของพม่า โดยที่ทหารไทยเนี่ยตามไม่ทัน ท่านก็ต้องการที่จะลงโทษ ลงโทษอาจจะถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียวนะ บรรดา หัวหน้านายกองที่ไม่สามารถจะนำทหารไปทัน สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว ต้องถือว่าเป็นพระสายสายวัดป่านะ สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วเนี่ย ออกมาออกมา ทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้กับบรรดาเจ้าเจ้าขุนมูลนาย เจ้านะเรียกว่าอะไรหัวหน้ากองทหารทั้งหลายที่ตามเสด็จไม่ทันโดยที่อ้างว่านะคะท่านทรง ท่านมีพระปรีชานะคะอ้างกับในหลวงว่าการที่เข้าไปไม่ทันเนี่ยมันยิ่งเป็นการไฮไลท์ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงบารมีทรงบารมีมีบุญญาธิการแม้ว่าตกอยู่ในวงล้อมของพม่าไม่มีทหารเลยก็ยังสามารถที่จะเอาชนะพม่าได้พอพูดอย่างนี้ ในหลวงก็โปรดโปรดนะคะยอมยกโทษให้ยอมยกโทษให้เสร็จแล้วก็บอกว่าจะส่ง จะส่งไปไปตีเมืองนั้นเมืองนี้ สมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ทูลว่าอันนั้นเป็นเรื่องของ พระองค์ พระจะเข้าไปยุ่งได้ยังไงจะก็จะส่งทหารไปรบกับใครนะบอกอันนั้นเป็นเรื่องของพระองค์ให้พระองค์ตัดสินใจเองแต่ว่ามาขอพระราชทานชีวิตของบรรดานายทหารที่ตามเสด็จไม่ทันเราจะเห็นว่าในสมัยนั้นเนี่ย พระสงฆ์พระสงฆ์โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะพระผู้ใหญ่มีบทบาทมีบทบาทในการที่จะแตะเบรกแตะเบรกแล้วก็ในการที่จะ ชี้ช่องชี้ประเด็นให้เจ้านายเนี่ยได้เห็นนะคะบทบาทนี้หลวงแม่บอกว่าสมัยนี้นะคะสมัยนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์ กษัตริย์กับพระสงฆ์เนี่ยดูเหมือนจะห่างเหินแล้วก็ดูเหมือนว่าพระสงฆ์เนี่ยไม่ได้มีบทบาทอย่างนี้เลยไม่กล้าที่จะทูลในหลวงในเรื่องใดนะคะไม่กล้าที่จะยับยั้งไม่กล้าที่จะทูล ถวายคำสอนในด้านธรรมะอันนี้เราพูดไปเสร็จแล้วเราก็อาจจะไม่รู้นะเราก็อาจจะไม่รู้ว่าในความเป็นจริงนะอาจจะมีพระบางรูปที่ในหลวงท่านท่าน ไปหาเราเราไม่รู้เราพูดจากคนข้างนอกนะคะเราไม่ได้เห็นภาพนี้ก็ ฝ่ายของพระสงฆ์ฝ่ายของพระสงฆ์นี่หลวงแม่หมายถึงทั้งพระภิกษุสงฆ์และพระภิกษุณีสงฆ์นะคะต้องมีความชัดเจนต้องมีความชัดเจนในการที่เราจะมองเห็นปัญหาเวลานี้พี่น้องเราเดือดร้อนพี่น้องคนไทยเดือดร้อนล่าสุดเนี่ยค่ะที่ภูเก็ต ที่ภูเก็ตวาสนาที่ภูเก็ตมีคนตายนะมีคนตายนะคะที่ที่อะไร ตรอกปะตักหรืออะไรนะคะก็มีคนตายว่าดินมันถล่มลงมามีคนตายที่พะเยาที่เชียงรายที่น่านน่านแพร่นะคะเดือดร้อนมากพวกเราทำอะไรอย่างน้อยที่สุดที่พวกเราจะทำได้ก็คือ ตั้งใจแผ่ส่วนกุศล ในฝั่งของเรานะคะส่งความปรารถนาดีส่งกุศลไปช่วย ผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วและให้เป็นขวัญกำลังใจกับผู้ที่ยังตกอยู่ในความยากลำบากนะคะตรงนี้ วัดวาอารามเนี่ยต้องเป็นศูนย์กลางวัดวาอารามก็เผลอๆก็คงจะจมน้ำไปด้วยกันนั่นแหละนะคะแต่วัดวาอารามที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่พอที่จะช่วยเหลือกันได้ตรงนี้วัดวาอารามต้องออกมาแสดงบทบาทเหมือนกับคราวก่อนจำได้ไหมที่เราเห็นรูปรูปที่เขาออกสื่อนะคะที่พระลุกขึ้นมาทำกับข้าวเห็นไหมโอ้น่าโมทนาน่าโมทนาสำหรับบางคนเคร่งได้บอกเอ้าพระมาทำกับข้าวได้ยังไงแต่ดูในความเป็นจริงว่า ปกติทุกวันเนี่ยพระออกบิณฑบาตญาติโยมใส่บาตรพระ เมื่อชาวบ้านซึ่งเคยใส่บาตรพระลำบากพระก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะเราต้องคิดอย่างนี้เป็นเราต้องคิดอย่างนี้เป็นว่าเมื่อเราอยู่ในบริบทที่พระจะช่วยเหลือชาวบ้านได้เราต้องช่วยเราอย่าทำท่าเป็นว่า เราจะรอรับบิณฑบาตอย่างเดียวนะคะในจุดที่เราสามารถจะช่วยได้เราจะต้องเอื้อมมือเข้าไปช่วยความยากลำบากของเขาคือความความยากลำบากของเรา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พม่านะคะที่ หนังสือพิมพ์เขาขอ บี บี ซี เขาขอสัมภาษณ์หลวงแม่เรื่องราวของพม่าที่พม่าอดอยากมาก คนที่เขาให้สัมภาษณ์คนที่เขาขอสัมภาษณ์หลวงแม่เนี่ยเขาให้ภาพว่าพระที่ออกบิณฑบาตเนี่ย พระที่ออกบิณฑบาตเนี่ยบอกว่าที่พระต้องออกมาต่อสู้พระต้องออกมาออกมาเหมือนกับมาเดินขบวนอะไรเนี่ยนะคะฝั่งของพระภิกษุท่านอธิบายว่าเมื่อไปรับบาตรเนี่ย ชาวบ้านใส่บาตรน้ำตาของชาวบ้านเนี่ยตกลงในบาตรท่านเนี่ย ของข้าวของแพงขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ออกไปบิณฑบาตออกไปรับอาหารจากญาติโยมทุกวันทุกวันเนี่ย เห็นน้ำตาของชาวบ้านที่ร่วงลงในบาตรเนี่ยท่านไม่สามารถจะอดทนได้ท่านจึงออกมาออกมาเดินขบวนกันเพื่อขอให้รัฐบาลเนี่ยนะคะ พิจารณาในการที่จะดูแลประชาชนพระก็ถูกจับนะที่ที่พม่าเนี่ยพระก็ถูกจับถูกจับ ถูกจับเข้าคุกเหมือนกันนะนะคะ ท่าทีของเราท่าทีของเราในฐานะที่เราเป็น พระ เราต้องรู้ว่าเราต้องทำหน้าที่ทั้งเยียวยาจิตใจของประชาชนและเยียวยา ท้องเขาด้วยเวลาที่เขาอดอยากเราต้องดูแลเขาด้วยไม่ให้เขาอดอยากนะคะในช่วงโควิดเราจะจำได้ว่า รัฐบาลประกาศวันที่ ยี่สิบห้า มีนาหลวงแม่จำจับได้ติดตาเลย ประกาศ ปิดเมือง ปิดเมือง แล้ว แล้ว แล้วไอ้คนที่มัน ทำงานได้ค่า ค่าแรงแต่ละวันน่ะทำยังไง เขาเอาอะไรกิน เขาเอาอะไรกินนะคะ วัดเราเนี่ยเปิดประตูวัด ตั้ง ตั้งโต๊ะแปดโต๊ะ มี มีข้าวสารมีอะไรเราออกไปแจก เพื่อให้เขามี ration มีอาหารเพียงพอสำหรับอาทิตย์หนึ่ง สำหรับอาทิตย์หนึ่ง เพื่ออาทิตย์หน้าเราก็จัดใหม่ ข้าวสาร ทีแรกก็คนแก่ๆสองคนนี่แหละ หลวงพี่ไหนอ่ะ หลวงพี่เนี่ย หลวงพี่ชยากับหลวงแม่เนี่ย ขึ้นไปอยู่บนหลังรถกระบะ เราก็ไม่มี เราก็ไม่มี แต่เราให้ในส่วนที่เรามี ก็ไปซื้อมาตา ซื้อข้าวมา ซื้อข้าวมา ร้อยกิโล ปรากฏว่ามันไม่ได้ได้ร้อยกิโลนะ ไอ้กระสอบละห้าสิบกิโลนะ มันเหลือแค่สี่สิบเก้ากิโลพี่ เราก็ตักใส่ถุง ใส่ถุงเนี่ย ถุงละสองกิโล เพื่อที่เราจะแจก เรามีเท่าไหร่เราก็แจกเท่านั้นนะนะ ไปซื้อมาใส่ถุง นี่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเห็นภาพเนี้ย เห็นภาพพระภิกษุณีแก่ๆเนี่ยกำลังตักข้าวใส่ถุงเนี่ยนะ เขาบอกเขาทนไม่ได้ เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นพระภิกษุณีทำอย่างนี้ ทนต่อ ทนที่จะเห็นความทุกข์ยากของคนอื่นไม่ได้ นี่คือลักษณะของมหาบุรุษ ใน ในพระไตรปิฎกพูดนะ เป็นลักษณะของมหาบุรุษ อาทิตย์รุ่งขึ้น อาทิตย์รุ่งขึ้นเขาติดต่อกับเพื่อนเขาที่ทาง ทางอีสานนะคะ รถเข้ามาเนี่ยเต็มรถเลยค่ะ เป็นข้าวสารห้า ห้ากิโลที่เราไม่ต้องใส่ถุง แบ่งมาใส่ถุงเล็กๆอีกแล้วนะคะ เป็นถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตกลง เขาก็เอาข้าวมาส่งทุกอาทิตย์ ส่งข้าวให้เรากว่าหมื่นกิโล เพื่อที่ว่าเราจะได้ช่วยเยียวยาญาติพี่น้องที่ลำบากในช่วงคราวโควิด เราจัดทุกอาทิตย์นะ ติดต่อกันสิบอาทิตย์ จากเริ่มต้น สี่สิบ หลังคาเรือน ห้าสิบ หลังคาเรือน ร้อยหลังคาเรือน สองร้อยหลังคาเรือน เราไปจบที่ สองร้อย หลังคาเรือนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยวัดอื่นเริ่มทำละ วัดอื่นเริ่มทำบ้างละ ในตอนแรกเนี่ยมีวัดเราวัดเดียวที่ทำ คนก็มา เราให้บัตรคิวด้วยนะ เราให้บัตรคิว แล้วก็ถ้าหมดบัตรคิวก็ไม่ต้องรอละ เรามีแค่นั้นอะ เรามีอาหารเตรียมแค่เนี้ย บัตรคิวหมดก็จบ แต่เราก็กลัวนะ หลวงพี่ก็ใส่ ใส่มาสใช่ไหม ใส่มาสแล้วก็ใส่ เฟสชิลด์อะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้โห ร้อนสุดๆ ออกไป เข็นรถออกไป เอาอาหารไปแจก อันนี้ชาวบ้านก็มาสมทบ โรงงานก็มาสมทบ เริ่มมีไข่มาเพิ่ม มีผักมาเพิ่ม น้ำมันเพิ่ม ซีอิ๊วเพิ่ม เดี๋ยวก่อนเขานึกหลวงแม่พูดไม่พูดพูดไม่ถูกเอ่อ อะไรนะเอ่อที่ที่ชาวอีสานเขากินกันอะปลาปลาร้าปลาร้าปลาร้านะคะปลาร้าที่เขาทำส่ง ต่างประเทศเลยลูกเสร็จแล้วเขามาติดโควิดเหมือนกันเขาก็เลยดีที่สุดเอามาถวายเราเอามาถวายพระเนี่ยพระก็ไม่กินไม่ได้นะปลาร้านะพวกก็ไปแจกโอ้ชาวบ้านก็ชอบปลาร้าปลาร้าส่งออกอย่างดีเลยนะคะก็แจกมาผักสดต่อมามีผักสดนะมีผักสดมีไข่มีอะไรแต่อะไรเพียบแม้กระทั่งจานแม้กระทั่งถ้วยถ้วยมักเนี่ยนะคะแจกหมดแจกหมดเลยค่ะแปดโต๊ะแปดโต๊ะนี่วางเรียบเลยแล้วเรามีเรามีวิดีโอให้ดูนะคือลำบากด้วยกันเราต้องมีความรู้สึกว่าเราลำบากด้วยกันเขาลำบากเราลำบากช่วงเนี้ยที่เขาลำบากกันเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรายังไม่ได้มีกำลังที่จะออกไปช่วยเขาแต่อย่างน้อยที่สุดเราส่งขวัญกำลังใจเรารึกถึงเขาส่งขวัญกำลังใจไปให้เขาไปให้กับวิญญาณเขาไปให้กับวิญญาณของผู้ตายนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่ให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ความยากลำบากเราคิดอย่างนี้นะคะเราคิดอย่างนี้แล้วเราปฏิบัติอย่างนี้ก็ขอให้หลวงพี่ทุกๆรูปเจริญในธรรมวินัยค่ะสาธุค่ะ